โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยก็คือโรคที่เราใช้ช่องทางการมีเพศสัมพันธ์ในการติดต่อนะครับ ซึ่ง เราอาจจะรู้จักกันดีอย่างเช่นโรคหนองในซิฟิลิสหรือว่าหูดนะฮะเป็นต้น การติดต่อของการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยก็คือการติดต่อจากสารคัดหลั่ง ของคู่นอนนะครับ การที่เราเปลี่ยนคู่นอนหลายๆหลายๆคน หรือว่ามีคู่นอนกับไปมีคู่นอนกับคนที่เราไม่รู้จักเนี่ยนะครับ ก็อาจจะไม่ทราบว่าเขามีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรือเปล่า เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยถ้าการที่เรามีเพียงคู่นอนคนเดียว หรือว่าสามีภรรยากันเนี่ยนะครับก็เป็นวิธีหนึ่งเหมือนกันในการป้องกันการติดต่อของโรคมีเพศสัมพันธ์นะครับ ซึ่งการป้องกันก็อาจจะเป็นการใส่สวมถุงยางอนามัยนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันทั้งโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ แล้วก็เป็นการป้องกันการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์ด้วยนะครับ การใส่ถุงยางอนามัยเนี่ยชั้นเดียวก็สามารถป้องกันแล้วก็เพียงพอแล้วนะครับ การใส่ถุงยางอนามัย 2 ชั้นเนี่ยยังเป็นการเพิ่มความเสี่ยงที่อาจจะทำให้ถุงยางแตกได้ เพราะว่า ในขณะที่เรามีเพศสัมพันธ์เนี่ยถุงยาง 2 ชั้นมันเสียดสีกัน ไม่ว่าเราจะใส่ถุงยาง ขนาดเล็กไว้ด้านในขนาดใหญ่ไว้ด้านนอก หรือว่าสลับกันไปมาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นการเพิ่มโอกาสในการป้องกันการติดเชื้อของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ครับ โดยทั่วไปเนี่ยโอกาสที่ถุงยางจะแตกรั่วเนี่ยจะค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าผู้ผลิตผู้จำหน่ายเนี่ยเขาก็จะมีการทดสอบถุงยางก่อนที่จะนำมาจำหน่ายอยู่แล้ว แต่ว่าปัจจัยที่อาจจะทำให้ถุงยางแตกรั่วระหว่างที่มีเพศสัมพันธ์เนี่ยมักจะเกิดการ ใส่สิ่งแปลกปลอม หรือว่าฝังสิ่งแปลกปลอมที่บริเวณอวัยวะเพศไม่ว่าจะเป็นอวัยวะเพศชายหรืออวัยวะเพศหญิงนะครับ ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดการเสียดสีกับถุงยาง แล้วก็ทำให้ถุงยางแตกรั่วได้ครับ มีวิธีครับในการที่จะดูว่าถุงยางหมดอายุหรือเปล่า อย่างแรกก็ดูที่ข้างกล่องที่เราจะใช้นะครับ ซึ่งเขาก็จะเขียนอยู่แล้วว่าหมดอายุเมื่อไหร่ โดยทั่วไปเนี่ยถุงยางเนี่ยทำมาให้เราใช้กันเนี่ย อายุของถุงยางอาจจะประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเกิน 6 เดือนไปแล้วโดยทั่วไปเราก็อาจจะไม่แนะนำและให้ใช้ถุงยางอันนั้นนะครับ อันที่ 2 ก็คือถุงยางที่เราใช้ปกติเนี่ยเราจะทราบดีว่าความเหนียวความยืดของมันเนี่ยหรือว่าสีกลิ่น หรือว่าแม้แต่ความ เปียกชื้นของมันเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดดูแห้งดูแข็งหรือไม่เหมือนเดิมนะครับ ก็อาจจะเป็นการบอกได้ว่าถุงยางเนี่ยเริ่มเสื่อมแล้วนะครับ แน่นอนครับถุงยางที่ผลิตมาในท้องตลาดเนี่ยมีหลากหลายขนาดนะครับ ที่มีในเมืองไทยเนี่ยอาจจะมี 2-3 ขนาดก็คือ 49 52 และบางที่อาจจะมีขาย 56 มิลลิเมตรนะครับ ขนาดนี้คืออะไรนะครับ จริงๆขนาดเนี่ยคือครึ่งหนึ่งของเส้นรอบวงนะครับ วิธีการเลือกถุงยางว่าให้เหมาะกับผู้ใช้เนี่ยคือ เราจะวัดขนาดของอวัยวะเพศในขณะที่ แข็งตัวเต็มที่นะครับโดยดูเส้นรอบวงนะครับก็คือเส้นรอบอวัยวะเพศเนี่ยนะครับว่ามีขนาดเท่าไหร่แล้วเอามาหาร2เราก็จะได้ขนาดของถุงยางนั้นนะครับซึ่งเราคงจะต้องเลือกถุงยางให้เหมาะสมกับอวัยวะเพศหรือผู้ที่จะสวมใส่นะครับเพราะถ้าเกิดเล็กเกินไปแน่นอนอาจจะทำให้เกิดถุงยางแตกรั่วหรือว่าอาจจะเกิดปัญหาที่บริเวณอวัยวะเพศได้เช่นขาดเลือดนะครับ ขนาดใหญ่ไปเนี่ยเมื่อ เรามีเพศสัมพันธ์เสร็จแล้วเนี่ยถุงยางอาจจะหลุดค้างอยู่ภายในช่องคลอดซึ่งก็อาจจะหยิบออกมาไม่ได้อาจจะต้องไปโรงพยาบาลเพื่อนำออกมาอะไรอย่างนี้นะครับอาจจะต้องเลือก ขนาดของถุงยางให้เหมาะสมกับการใช้ วัดขนาดถุงยางอนามัยที่ดีที่เหมาะสมนะครับก็คือการวัด อวัยวะเพศของผู้ใช้ในขณะที่แข็งตัวเต็มที่นะครับเราถึงจะได้ขนาดของถุงยางอนามัยเนี่ยเหมาะสมจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยการทำสัญลักษณ์โอเคอาจจะไม่โอเคก็ได้ครับ สารหล่อลื่นที่ใช้กับถุงยางอนามัยนะครับเขาทำมาสำหรับการใช้กับถุงยางอนามัยดังนั้นเนี่ยสารหล่อลื่นบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเหมือนจะใช้ได้แต่จริงๆแล้วอาจจะใช้ไม่ได้นะครับกับถุงยางอนามัยยกตัวอย่างเช่น โลชั่นทาผิวหรือว่าน้ำมันมะพร้าวหรือว่าออยล์ทาตัวเด็กเราจะไม่แนะนำให้ใช้กับถุงยางอนามัยเนื่องจากว่าอาจจะทำให้ถุงยางอนามัยแตกรั่วได้หรือว่าขาดได้ขณะที่มีเพศสัมพันธ์ครับ แน่นอนว่าถ้า ถุงยางแตกรั่วนะครับสิ่งที่เรากังวลก็คือการติดต่อโรคทางเพศสัมพันธ์นะครับกับการตั้งครรภ์ดังนั้นถ้าเราพบว่ามีถุงยางแตกรั่วขณะมีเพศสัมพันธ์แนะนำว่าควรพบแพทย์ทันทีนะครับ จะเป็นอันตรายก็ต่อเมื่อฝ่ายชายเนี่ยมีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ซึ่งโรคพวกนี้เนี่ยก็อาจจะส่งต่อไปอสุจิได้นะครับยกตัวอย่างเช่นหนองในหรือว่าอาจจะเป็น HIV นะครับ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าฝ่ายหญิงเนี่ยมีบาดแผลภายในช่องปากเนี่ยก็อาจจะเป็นการรับเชื้อจากฝ่ายชายได้นะครับ เสี่ยงนะครับการมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักเนี่ย เสี่ยงต่อการติดเชื้อจากการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมากกว่าการมีเพศสัมพันธ์ทาง ช่องคลอดนะครับเนื่องจากว่าทางทวารหนักเนี่ยค่อนข้างมีเนื้อเยื่อที่ค่อนข้างบอบบางการมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บแล้วก็มีการส่งต่อเชื้อที่เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ง่ายขึ้นครับ